ประเทศไทย ไม่เหมือนพม่า พม่าพื้นฐานของพม่านั้น เจริญเติบโตมาบนพื้นฐานของทหาร เพราะฉะนั้นแล้วจะมีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ จากมองเอมาเป็นตันช่วยจากตันช่วยก็ต่อไปเรื่อยๆขอให้ตกลงกันได้เริ่มจากเนวินก่อน เนวินพม่านะฮะไม่ใช่เนวินเขมร เพราะฉะนั้นแล้ว ลักษณะของทหารพม่าจะเป็นลักษณะที่ทุกอย่างรวมศูนย์มาที่ทหาร เพราะพม่านั้นเติบโตมาตั้งแต่ประวัติศาสตร์จนปัจจุบันนั้นรากเหง้ามาจากทหารทั้งสิ้น ประเทศไทยก็เช่นกัน ประเทศไทยไม่ได้ต่างกันเลย ต่างกว่าพม่าอยู่ข้อเดียว คือประเทศไทยมีสถาบันกษัตริย์ เป็นจอมทัพไทย และพระมหากษัตริย์ของไทยไม่ว่าตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมาจนถึงเก้า เป็นกษัตริย์ซึ่งเป็นศูนย์รวมของทหารทหารให้ความเคารพบูชา เทิดทูน แต่ว่าตัวองค์พระมหากษัตริย์นั้นเป็นผู้ที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณามองทุกภาคส่วนของสังคมและก็ให้ทหาร กลมกลืนไปเป็นส่วนหนึ่งของสังคมด้วย และไม่เคยที่จะให้ทหารมาผูกขาดอำนาจ ไปตลอดชีวิตเหมือนอย่างที่พม่าทำ แต่ในขณะเดียวกันบทบาททหารก็เริ่มลดน้อยลงจากคนที่ปกป้องอธิปไตยของไทยปกป้องสถาบันทหารเดี๋ยวนี้เก่งอยู่อย่างเดียวคือคำพูดของการปกป้องสถาบันกษัตริย์แต่หารู้ไหมว่าการที่ละเว้นไม่ยอมปกป้องอธิปไตยไทยนั้น นั่นแหละคือจุดเสื่อมที่คุณกำลังทำลายสถาบันกษัตริย์ทางอ้อมและเวลาที่ จะทำลายทางตรงก็ใกล้เข้ามาแล้ว พี่น้องครับ ทำไมการเมืองในช่วงนี้ถึงเป็นการเมืองที่สำคัญมาก พอผมเห็นนายสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภจับมือกับนายไพโรจน์สุวรรณฉวีจับมือกับนายพินิจจารุสมบัตินายปรีชาเลาหพงษ์ชนะ แค่ตัวอย่างนี้ ผมก็อ่านออกแล้ว ว่าเมืองไทยนั้น ในสายตาของนักการเมืองไม่ใช่ดินแดนที่เขาจะมาปกป้องเหมือนอย่างที่พวกเรามาปกป้องกัน แต่เมืองไทยนั้นเป็นแหล่งผลประโยชน์ ที่เขาใช้ช่องทางของการเป็นนักการเมือง เข้ามาซื้อเสียงเพื่อที่จะสูบ ทุกสิ่งทุกอย่างออกจากประเทศไทยเข้าสู่กระเป๋าเขามันเป็นไปได้ยังไงพี่น้อง วันนี้มีนักการเมืองหลายคนมีเครื่องบินส่วนตัว พี่น้อง มันมีเครื่องบินส่วนตัวกันแล้ว มันเป็นไปได้ยังไงพี่น้อง ที่ลูกหลานของมันไปเรียนต่างประเทศหมดแล้วมันไปซื้อบ้านมูลค่าหลายร้อยล้านเพื่อให้ลูกหลานมันอยู่ ทั้งทั้งในสมัยก่อนนานมาแล้วครั้งหนึ่งมันก็แค่ขับรถปิกอัพเก่าๆคันหนึ่งเท่านั้นเอง พวกเราเป็นคนซึ่งไม่เคยอิจฉาตาร้อนกับบุญวาสนาของคนใช่ไหมใช่ แต่ขอให้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มานั้น ได้มาด้วยน้ำพักแรงงานของประชาชนของพวกเรากันเองแต่ไม่ใช่ได้มาจากการโกงชาติกินบ้านกินเมือง ด้วยเหตุนี้ วันนี้ นักการเมืองทุกคนไม่ว่าฝ่ายค้านหรือรัฐบาลสนใจที่จะเข้าไปโกงชาติแต่ไม่สนใจเรื่องดินแดนไทยเลยแม้แต่นิดเดียว สำหรับมันแล้ว ถึงไทยจะเสียดินแดนไปก็ไม่สำคัญเท่ากับขอให้มันได้เป็นรัฐมนตรีได้ร่วมรัฐบาลเรื่องอื่นสำหรับพวกมันไม่มีความหมายเลย นักการเมืองไทย จึงถูกผมตั้งฉายาว่าเป็นสัตว์นรกทางการเมือง และอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ กลายเป็นหัวหน้าแก๊งสัตว์นรกทางการเมือง เพราะอภิสิทธิ์มีความเชื่อมั่น ว่าทุกอย่างต้องตกลงกันในสภาก็แน่นอนที่สุดเพราะสภาผู้แทนราษฎรคือที่แลกผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน พี่น้องครับ วันนี้พวกเราเหมือนถูกโดดเดี่ยว แต่พวกเรา ไม่เปล่าเปลี่ยว เอ เอส ที วี หนังสือพิมพ์ผู้จัดการก็เหมือนถูกโดดเดี่ยวจากสื่อมวลชนทั้งหมดที่มารุมกินโต๊ะเราแต่พวกเราก็ไม่เปล่าเปลี่ยวเช่นกัน ผมเคยพูดกับพี่น้องแล้ว ว่าเหตุการณ์เรื่อง เสียดินแดนให้เขมรนั้นเป็นข้อดีของเรา เพราะว่าเมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น มันเปรียบเสมือนตะแกรงที่ร่อนพวกห้อยโหนออกไปพวกของปลอมออกไปเหลือแต่ทองคำเนื้อแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ปรบมือให้ตัวเองครับพี่น้องครับ พันธมิตรบ้านไร่พันธมิตรบ้านบึง พันธมิตรแม่สาย พี่น้องครับ ผลประโยชน์ในขณะนี้ มันซึมลึกเข้าไปในสังคม มันซึมลึก เข้าไปทำลายจิตวิญญาณของคนไทย เหมือนกับที่ เอ แบค โพลออกมาเมื่อไม่นานมานี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนรุ่นใหม่ บอกว่า นักการเมืองโกงไม่เป็นไรแต่ขอให้ประชาชนกินดีอยู่ดี ผมเสียดาย ผมเสียดายที่คนรุ่นใหม่บางส่วนผมไม่ได้หมายถึงทุกคน แสดงว่าอะไรไหม แสดงว่าคุณภาพการศึกษาของเราต่ำเหลือเกิน ถ้านักการเมืองโกงได้ ถ้ามันโกงได้ คำถามมีว่า เราจะกินดีอยู่ดีได้ยังไงถ้ามันโกงได้ มันตรงกันข้ามกันอยู่แล้วใช่ไหมใช่พี่น้อง มันโกงรถไฟฟ้าใต้ดิน ราคารถไฟฟ้าใต้ดินก็ต้องสูงขึ้นใช่ไหมใช่ มันโกงสนามบิน ค่า landing fee ของเครื่องบินก็ต้องแพงขึ้นใช่ไหมใช่ มันมีอะไรที่ไม่กระเทือนเราล่ะมันกระเทือนเราหมด เป็นเพียงแต่ว่า สังคมไทยสถาบันการศึกษา ที่สำคัญที่สุดสื่อมวลชนของบ้านเรา ไม่เคยทำตัวเป็นผู้ออกมาปกป้องจริยธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต ในขณะเดียวกัน อาจารย์บ้านเรา ก็ไม่ได้สนใจที่จะยึดหลักจริยธรรม กลับไปยึดหลักสังกบวยอย่างไอ้พวกที่เขียนในหนังสือพิมพ์มติชนเห็นหรือยังพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องจะเห็นได้ชัดว่าวิกฤตของบ้านเรา มันมีมากกว่าที่เราเห็น อธิปไตยของไทยที่กำลังสูญเสียเขมรนั้นมันสะท้อนให้เห็นปัญหาที่ลึกซึ้ง และมันสะท้อนให้เห็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิดได้อีกพี่น้องครับ ถ้าเรามีนายทหารชั้นผู้ใหญ่ แล้วก็มีเมียน้อยสี่คนแล้วเมียน้อยสี่คนทำมาค้าขายกับเขมร เพียงแค่นี้เราก็ย่อมคิดได้ คิดได้สองประการ อ๋อ ปัญหาของชาติบ้านเมืองเรื่องดินแดน มันเกิดขึ้นเพราะว่าทหารคนหนึ่ง มีเมียน้อยสี่คนและเมียน้อยค้าขายกับเขมรไม่อยากให้เมียน้อยเสียรายได้นั่นคือปัญหาแรกที่เราคิดปัญหาข้อที่สองก็คือปัญหาจริยธรรม เป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่มีได้ยังไงว่าเมียน้อยตั้งสี่คน เงินเดือนของนายทหารชั้นผู้ใหญ่ อย่างมากก็พอเลี้ยงดูตัวเองได้ส่งลูกเรียนหนังสือ แต่จะเลี้ยงเมียน้อยสี่คนแสดงว่าไอ้คนคนนั้นมันต้องฉ้อราษฎร์บังหลวงด้วยใช่ไหมใช่ แล้วเราจะมีอนาคตยังไง เพราะฉะนั้นแล้วจุดแต่ละจุดที่มันเป็นความจริงขึ้นมามันสะท้อนให้เห็นความล้มเหลวของสังคมทุกๆประการ พี่น้องครับ ไม่อยากพูดนานกว่านี้เพราะว่าเดี๋ยวมีคุณประพันธ์คูณมีรออยู่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้คุณประพันธ์ขึ้นมาโซโล่ในเรื่องของสิริโชคโสภานะครับพี่น้อง ผมจะมาทุกคืนกับพี่น้อง พี่น้องไม่ต้องกังวลพี่น้อง เมื่อเช้านี้ สุรวิทย์โทรหาผมบอกพี่พี่ ตำรวจมันบล็อกไม่ให้คนเราออกและไม่ให้คนเราเข้า ก็เหมือนอย่างอาจารย์ปานเทพพูด ผมกลับมองคล้ายๆอาจารย์ปานเทพ แต่ผมกลับมองแล้วผมก็เลยโทรไปบอกนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่บอกเฮ้ย พันธมิตรเขากลัวนะ เอ็งมาล้อมอย่างนี้ เขาอาจจะต้องฝ่าวงล้อมแล้วหนีเข้าไปในที่ที่มีกำแพงล้อมเขานะ เพราะฉะนั้นแล้ว ผมก็อยากจะบอกผู้มีอำนาจในแผ่นดิน พลตรีพลตำรวจตรีประวุฒิอะไรก็ไม่รู้อะ ที่โชคร้ายมารับตำแหน่งผู้อำนวยการสสคุณสลายเมื่อไหร่ พี่น้องเขาตกใจเขากลัว เขาเห็นว่าตรงนี้ไม่มีกำแพงพวกคุณสลายง่ายเขาต้องมุ่งไปหาที่ที่มีกำแพงแล้วหลบภัยอยู่ในกำแพงเห็นด้วยไหมพี่น้อง เห็นด้วยตบมือหน่อย พี่น้องครับ ของเราต่างกว่าจตุพรพรหมพันธ์ ของไอ้คังคกเวลามันตกใจมันเผาบ้านเผาเมือง เรามันผู้หญิงส่วนใหญ่เราขี้กลัว เราต้องหลบหลังกำแพงใช่ไหมพี่น้อง อย่าลืมนะพี่น้อง ถ้ามันสลายเมื่อไหร่เรารวมตัวกันระดมพลพรรคมาให้หมดแล้วเราบอกว่างวดนี้เรากลัวพวกคุณขอหลบอยู่หลังกำแพงครับ พี่น้องครับ ก่อนผมไป ปรบมือให้กำลังใจคุณวีระคุณราตรีอีกทีครับ ขอบพระคุณมากครับพี่น้องครับ